อีหยังนี่
ผักซี่ลาวเห็นบ่สารพัดบ่พากันเบิ่งไปถามก่อนย่างจนสิฮอดแล้ว
เออ
ซุ่มดูกระตาแตก
เนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่มิล มึงก็ดูตัวมันเขียนซื้ออยู่นั่นน่ะผักซี่
สามต้น
สามต้น109
สาม
อันนี้ผักซี่นี่ อันนี้ขึ้นช่ายพิน
นี่อัน
อันนี้ขึ้นช่าย ซี่ไทย ซี่ลาว เมืองบ่แม่นอันนี้ติมินตาบ่แม่น บ่แม่นตัวนี้บ่แม่นมินตา บ่แม่น เดี๋ยวให้เขาเลือกก่อนเฮาจะเฝ้าไปไกลเขาแล้วเขาย่านเฮา สามต้นร้อยติ โอ้ย สลัดกับเพาะเนาะ
ทุกอย่างเขาบอก
นี่เด้สตรอเบอรี่
บอกก็แล้วแหละหนูบอก
สลัดงามแท้
ไม่ใช่หน่อยฟังด้วยบอก
บ่
หนูบอก
สลัดเพาะก็งาม
งามเนาะ บอกเอาสลัด
ไปเข้าไปแล้วยับไปบัดนี้เฮา
เอามินต้า
สามต้นร้อย อันนี้อัน
ใบไอ้
โหระพาไอ้โห
แมง
บ่แม่นโหระพาถึงแล้วโหระพาฝรั่ง เอาไปจากต้นบ่เอาไปปลูกไว้กันตายห้าวแกงขอกแกงเพชร
ไม่มีป้าเขาลวกจนเหลือแค่นี้เหรอ
ถามเขาสิมีเมียดไหม
นู่นน่ะนู่นตรงนู้นเถอะป้า
เออเอางามๆเนี่ยสู เอาโหระพาไปลงน้ำบ่พิน อุ้ยคือจังยอดอันนั้นแท้นี่ คือยอดตำลึงแท้
ไม่ใช่ครัวอีแปบอะนะ
เออนั่นแหละ เอาไปเด็ดจำเจ้าคือสิแซ่บเนาะ
นี่
งามบ่
งามอยู่
เขาก็บอกกระถางมาล่ะ
อันนี้
ต้นหอมบ่เอา
เอาอย่างนี้ก่อน
มีต้นหอมแล้วแม่นบ่ สะระแหน่แล้ว เอาโหระพาจักก่อไป พุ่นได้ทางพุ่นก็งามเบิ่งกำลังออกแตกพะยูพะยา
เออ
เลือกหลายไปสิได้ <laughs> ไปเบิ่งดูทางนั้น
อันนี้กินครั้งเดียว นี่ไง
เกือมันถามเขาเนาะว่ามีอีกบ่เขาจะได้จิ้มตา เออนี่เด้เอาแม่งามๆกอเดียวกับพ่อมันแตกไว้
พอแล้ว
ต้นบวบบ่แม่นบ่นี่
บอแตง เออ
อันนี้ก็งามเห็นบ่มีแต่งามๆ
อืมนี่ก็งาม
โอ๊ย อันไหนก็งามหมดเอาไปลงดินแฮ่งงามบัดนี้มันสิแตก
โอ้ยตัวเดียว
เอาอันนั้นอันหนึ่งไว้ตะแกงเผ็ด
โอ้ยขอโทษ
เพราะว่ามันสามอัน109แม่นบ่ล่ะเอามันครบสาม เบิ่งว่ามันมีอันใดอีกบ่เบิ่งทางหลังดู
ข้างหลังไม่ใช่
สลัดเราปลูกเองก็ได้เราลงเองก็ได้ อันนี้เด้โหระพาแกอันโหระพาสีม่วงนี่
เออ
แม่นเอาสองอันติล่ะ
เออ
อันหนึ่งขาวอันหนึ่งม่วง นี่โหระพาม่วงพี่น้อง เขามีกะเพราอยู่เด้ แต่เฮาอั่นบ่อยู่นี่บ่มี กะเพราฝรั่งมีอยู่ นี่แหละโหระพาม่วงไปใส่แกง ครบสามอันเฮาบ่เอารถเข็นมาเนาะบ่เอาตามาเนาะ พากันย่างดองๆมาโลดไหม หาอย่างอื่นอีกบ่ทางพุ่นก็มีอีกได้สามต้น90ไปย่างเบิ่งก่อนก็ได้ห่ามีผัก พริก 69
บ่พริก พริกมันต้องอยู่ที่ร้อนจัด
นี่ก็พริกนี่
ๆพริก มันอยู่ที่ร้อนจัด
โอ้ เดี๋ยวมันขึ้นเองบ่แม่นว่ามีแต่กระถาง นี่เด้
ๆมันจะขึ้นเอง
มันกำลังสิขึ้น159ต้นนั้น หน่อไม้ฝรั่ง นี่เด้พริก69คือกัน
69เหมือน
เด้พริกมันมีหลายพันธุ์เขาเสียบมันบ่คือกันเด้เห็นบ่
อืม บ้าเอาหรอก บ้านเราต้องใช้บ้าน นี่มัน
มันม่วง
แต่ว่า
โอ้ยมันอันนั้นแหละมันเทศ
มันเทศ
จำได้แล้วสิได้กินอีพ่ออีแม่เสิร์ชปกติ
แต่ว่า อัน
ปลูกจนลืมชาติ
เอาไว้ในบ้านผักถึงจะได้กินใช่แล้วเหรอ อ๋อมันเป็นฮัสบัน
ผักชีลาวก็มีสองแบบเด้อแม่
อ๋อมันเป็นฮัสบัน
ซื้อแบบเป็นเม็ดธรรมดาตัว นี่เด้ของสวีเดนแท้
เออเอาไอ้นี่มันจะปลูกง่ายกว่า
อ้าวเสือมันพี่น้อง
เพราะว่ามัน
มันเป็นคนปลูกเขาเป็นคน
กิน
กินกับยางติ คือบ่งามแท้ ผักซุ่มนี่นี่มันคันขึ้นคือสิกินเทื่อเดียวเนาะผักกัน ซุ่มเครื่องเทศฝรั่งนี่นะ ซุ่มเครื่องเทศฝรั่งนี่นะคันเฮาเด็ดแล้วมันคือสิดับแนวไปเลยเนาะ
ครั้งเดียว เอาแล้ว
ต้นหอมเบาบ่
เนี่ย
กลาสเลิกนั่นมันปลูกอันเนี่ย
อุ้ยไม่เอา
ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยมึงบ่ต้องปลูกอีกชาติหน้าสันใดกอเดียวจบนี่
อุ้ยไม่เอา ก็ซื้อ
เอาพริกนี่อะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไป
อันนี้ห่อจะบาท
หมายเลขหยัง A B C D E F G
I don't know.
D 34 34 ตัว D นะ
อันนี้ก็ถูกเลย อีกตัวโก้
อีเล็กเกโกอีโกอีเกไป มาหาตั้งหลายได้กงไม้สามต้นนี่แหละ โอ้ย เห็นแนวอบแล้วคึดฮอดของอบมึงได้พิน คึดฮอดตู้อบบ้านเก่าแม่พินเด้ เขาบ่ได้ขายแต่ดอกไม้ต้นไม้เด้อพี่น้อง เขาเจ้าขายแนวประดับสวน โต๊ะเก้าอี้โซฟา เครื่องมือบางสิ่งบางอย่างอยู่